สวัสดีครับผม ผายิงหนูนะครับผม อ่าวันนี้นะครับผม นายช่างนะครับจะมารีวิวนะครับเป็นสินค้านะครับขนาด แปดสิบ เซนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นงานสั่นตอกไม้ประดู่นะครับผมนี่ครับ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับสั่นตอกนะครับเป็นงานขนาด แปดสิบ เซนนะครับยกยิงนะครับผม ตัวนี้ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ครับเป็นงานไม้ประดู่นะครับ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี้คือได้ ครบชุดก็คือจะได้แบบแบบนี้นะครับผม ลูกดอกหนึ่งลูกนะครับ พร้อมยางนะครับผม นี่คือ ครบชุดพร้อมยิงนะครับผม นี่ครับเป็นงานไม้ประดู่นะครับผม นี่ครับ ลูกดอกก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับพี่ ไอ้ปลายสอนจะเป็นเหล็กนะครับ เดี๋ยววันนี้นายช่างนะครับจะมาลอง test ให้ดูนะครับ ลอง test ยิงให้ดูนะครับ นี่นะครับตัว test นะครับ เราจะไป test กันนะครับ เราจะยิงใส่ขวดกระป๋องนมเปรี้ยวนะครับผม ประมาณ สามเมตรครับ เราจะลอง test ดูนะครับ นี่นะครับ โดนเลยนะครับพี่ระยะสามเมตรครับ ก็หวังผลได้ครับตัวนี้สามเมตรครับสี่เมตรก็พอยิงได้นะครับตัวมันเป็นปืนสั้นนะครับผม นี่ครับ อ่า เอฟ ซี ท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาทางเพจได้เลยนะครับผม ผายิงหนูช่างอู๊ดนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมยิงครับผม มีบริการปลายทางนะครับผม สำหรับวันนี้นายช่างนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ